ดีจริงๆ รถยกสูงส่วนตัวผมก็ชอบนะ ผมว่าหลายคนก็ชอบอยู่แล้วแหละ มันเขาเรียกอะไร มันจะใช้งานขึ้นมาทั้งที มันไม่มีอะไรซับซ้อนให้หงุดหงิดนะ สูงก็สูงพอประมาณสัก2นิ้ว3นิ้วมากกว่า รถ มาตรฐานเดิมๆใช่ไหมครับ วิ่งไปจอดฟุตบาทก็ไม่ติดนะ กันน้ำท่วมได้นะ ยกสูงดูดีคันใหญ่กว่าเขาก็วิทัศน์อะไรนะ ทัศนวิสัยก็ดีกว่าใช่ไหมครับ มองทางได้ไกลกว่า แต่ทีนี้จะแต่งให้ยกสูงดีขนาดไหนมันก็มีกลไกของมันถูกไหมชุดเล็กชุดยกชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ หรือจะวางควา <laughs> วางคานนะฮะมีตรงเตงหรือว่าจะ โอ้ยเทคนิคมีเยอะแยะแต่ถ้าพอใช้งานได้ก็ระดับหลักหมื่นก็อยู่แล้วนะ สภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว